บ่รู้ว่าการที่สิเว้าออกมาครั้งนี้มันมีคนคิดเห็นหรือคิดต่างบ่ก็บ่รู้นะ แต่ว่าขอเว้าในฐานะประชาชน คนที่แบบบ่มีโอกาสได้ไปรักษา รพ. เอกเนาะ กะเวลาเป็นอิหยังเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าลูกหรืออิหยังซั้น ก็สิไปรักษา รพ. รัฐ เมื่อไป รพ. รัฐปุ๊บ ทุกรอบที่ไปมันต้องมีความทรงจำ มันต้องมีความรู้สึกแบบบ่ค่อยดีกลับมาตลอดเลยอะ บ่รู้ว่าคนอื่นเป็นบ่ หนึ่ง หน้าด่านหนึ่งก็คือแบบ หน้าด่านที่หนึ่งก็คือแบบนั่นล่ะ นั่นล่ะ บ่อยากเว้าอะ นั่นแหละ แต่ว่าก็บ่ได้โทษ บ่ได้ว่าทุกหม่องทุกที่ว่าหยุมรวมกัน บ่ได้ว่า บ่ได้หมายความแบบนั้น อันนี้หมายความว่า สิ่งที่หมายความนี่คือว่าสิ่งที่เจ๊กองเจอมา ไป คือจั่งเช่นแบบว่า ไปแม่นบ่ ล่าสุดพาลูกไป ไปเข้าไปตรวจครั้งแรก พ้อหมอครั้งแรก อ่ะ เป็นหมออีกคนนึง หมออีกคนนี้บอกว่า ลูกคนใหญ่นี่ต้องตรวจเลือดนะ อ่ะ โอเค เลือดคนนึงตรวจเลือด อ่ะ ส่งไปตรวจเลือด ตรวจนั่นตรวจนี่เรียบร้อย พอได้ผลเลือดออกมาปุ๊บ ก็ต้องเข้าพบหมออีกรอบนึงแม่นบ่ พอเข้าพบหมออีกรอบนึง เป็นหมออีกคนนึงจ้า เป็นหมออีกคนนึงจ้า หมออีกคนนี้ หมออีกคนนี้เพิ่นก็บอก อาการเป็นนั่น ผลเลือดเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ ผลเลือดนะ บ่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่ บ่ได้เป็น RSV บ่ได้เป็นอิหยัง บ่ได้เป็นโควิด แต่ว่ามันสิออกไปทางไข้เลือดออก อะ เพราะว่าเป็นไข้เลือดออกปุ๊บ แม่ก็เอะอยู่ในใจแล้ว อ้าว แล้วคือบ่ตรวจหาตั้งแต่แรก คือบ่ตรวจหาตั้งแต่แรก แล้วเพิ่นก็บอกว่า งั้นคุณแม่มามื้ออื่นบ่ มาตรวจเบิ่งมื้ออื่นบ่ ให้แน่ใจบ่ หรือจั่งใด ข้อยก็ย้านลูกข้อยเป็นไข้เลือดออก เพราะไข้เลือดออกมัน โอ้โห ผู้ใดก็ย้านแม่นบ่ แล้วทีนี้ข้อยเลยบอก ซั้นก็ตรวจเลย โอ้ ซั้นก็ตรวจเลย โอเค ก็หมอก็เฮ็ดเรื่องเฮ็ดราวส่งไปให้ตรวจเลือดอีกรอบ ก็ไปเจาะเลือดอีกรอบที่สองจ้า พอเจาะเลือดรอบที่สองกลับมาเป็นหมออีกคนนึงจ้า เป็นหมอผู้ชายจ้าบัดนี้ ซึ่งหมอผู้ชายก็วินิจฉัยอิหยังก็บ่รู้ บอกว่า เป็นไข้หวัด แต่ว่าหมอคนที่สองเนี่ยบอกว่าเป็นไข้หวัดเด้ แต่ว่ามีเชื้อนิดๆ มีเชื้อไวรัสนิดๆ อิหยังซี้นะ ก็บ่เข้าใจคือกัน เฮาได้ยินเฮาก็งง เฮาก็บ่รู้สิตั้งคำถามอิหยังแล้วนะ ตอนนั้นมันคิดบ่ออกคือกัน มัน นั่นล่ะ แล้วทีนี้พอคนที่สามเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เป็นไข้เลือดออก บ่ได้เป็นหยัง แค่เป็นไข้หวัด แต่ว่าอาการมันแบบปวดกระดูกกระเดี่ยว ปวดแบบหนัก เพราะว่าลูกคนใหญ่นี่บ่เคยเป็นหยังหนักเลย แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบรู้สึกว่า แล้วตอนช่วงเวลาที่สนทนากันอะ แล้วหมอคนน่ะเป็นหมอที่แบบหน้าตาแบบใหม่ๆ เลยอะ วัยรุ่นวัยรุ่นเลยอะ แล้วทีนี้เพิ่นก็บอกกับเฮาไปปุ๊บ เฮาก็ถามไปว่า เออ หมอ มันเป็นอิหยังบ่ มันเป็นเชื้อโรคแบบใด มันเป็นไวรัสอิหยังนู่นนี่ เพิ่นก็อ่านในโทรศัพท์จ้า อ่านในโทรศัพท์ ปิ้งขึ้นมาก็มาตอบเขา อ่านโทรศัพท์ปิ้งอะ มันคือหยัง เออ คือแบบ บ่รู้ว่าเขาส่งเวรกันจั่งใดแบบใด ก็บ่เข้าใจคือกัน ก็เลยแบบว่ามันนั่นล่ะ มันก็เลยตั้งคำถาม แล้วก็เจอกับคนรอบตัว เจอกับนู่นนี่นั่น เจอกับน้องชายแท้ๆ น่ะ ไปผ่าไส้ติ่ง ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอถามแหน่ ขอตั้งคำถามหรือขอถามแหน่ว่าการผ่าไส้ติ่งอะ มันต้องผ่าจักชั่วโมง มันฮอด 4 ชั่วโมงบ่ น้องชายวางยาสลบไปประมาณ 4 ชั่วโมงจ้า ผ่าไส้ติ่งจ้า แล้วหม่องผ่า ผ่าประมาณส่ำนี้จ้า คืบหนึ่งจ้า เหมือนคนผ่าคลอดสมัยก่อนเลยจ้า เหมือนเป็นรอยตะขาบเลยอะ เออ นั่นล่ะ มันก็คิดไปอะ อันนี้คิดตามภาษาชาวบ้านนะ คิดตามภาษาชาวบ้านนะ เฮ้ย เขาเอาหมอใหม่มาฝึกหรือเปล่าวะ นู่นนี่นั่น เออ อันนี้คือความคิดของประชาชนอย่างฉัน เออ ของฉันบ่รู้ว่าคนอื่นคิดแบบนี้บ่ แต่ว่าฉันก็มีความคิดตกตะกอนขึ้นมาอีกว่า โอเค เข้าใจว่าหมอใหม่ๆ เพิ่นก็ต้องฝึกหัด เพิ่นก็ต้องเรียนรู้จากพวกเฮานี่แหละ แต่ว่าก่อนที่สิมาเรียนรู้หรืออิหยัง สิมาตรวจ สิมาหยัง หรือว่าอิหยัง หรือว่า ก็ต้องขออนุญาตเฮาก่อนบ่ เออ อันนี้เว้าในฐานะ ถ้าฉันเว้าผิดขาดตกบกพร่องหม่องใด ผู้ใดสิมาเสริมหม่องใด ฉันก็ขอบคุณ หรือว่าฉันอาจสิเว้าผิดพลาดไปอิหยังกับผู้ใด ฉันก็ขอโทษ แต่ว่าอันนี้ฉันเว้าในฐานะประชาชนแบบตัวเล็กตัวน้อย เออ ที่บ่มีโอกาสได้ไปรักษาโรงพยาบาลเอง แต่การที่สิมารักษาอิหยังเฮานี่ก็ต้องขออนุญาตเฮาก่อนบ่ เออ บอกเฮาก่อนบ่ว่าขอเบิ่ง ขอนั่นขอนี่ หรือบ่ซั้นก็แบบหมอที่มีประสบการณ์หลายๆ เพิ่นก็ต้องมาบอกเฮาบ้าง คือการ ฉันเว้า ตอนนั้นฉันเว้าข้ามมาเนาะ เออ ขออนุญาตเว้าซ้ำอีก คือตอนที่ฉันไปคลอดน่ะ ฉันฝากพิเศษแม่นบ่ เออ ลูกคนนี้ เออ ฝากพิเศษ แล้วฝากพิเศษก็ต้องเป็นหมอมาคลอดให้แม่นบ่ เออ หมอมาทำคลอดให้ปุ๊บ หมอเอิ้นนักศึกษาแพทย์จ้า ที่เป็นเขา ฉันบ่รู้ว่าเป็นนักเรียนแพทย์หรือหยัง เป็นแบบกำลังฝึกหัดอยู่อะ มายืนเบิ่งฉันจ้า มายืนเบิ่งหอยฉันสามคนจ้า เออ ทำไมบ่ขออนุญาตฉัน เออ คือบ่ขออนุญาตฉันก่อน ฉันก็แบบ นาทีนั้นฉันก็เบ่งตะพึดตะพือ ฉันก็บ่ได้ห่วงอายห่วงหยัง แต่ว่าฉันแค่บ่เข้าใจว่าคือบ่ขอก่อน เออ นั่นแหละ คือแบบ สิมาเฮ็ดอิหยังก็ต้องแบบ เออ นี่นะ เป็นหมอใหม่นะ ขออันนี้แน่นะ เนี่ย ขออนุญาตอิหยังซี้ เพราะว่าการผิดพลาดอิหยังมันก็ออกข่าวกันเยอะแยะ ผิดพลาดจากชีวิตเฮานะ ร่างกายเฮานะ เออ นั่นแหละ ก็เลยแบบ ก็เลยอยากตั้งคำถาม แล้วฉันบ่รู้ว่าฉันเว้าชัดเจนบ่นะ แต่ว่า นั่นแหละ ฉันรู้สึกแบบนี้แหม เออ ฉันก็ตั้งคำถามนี้ ฉันก็เว้าออกมาแบบนี้ แบบขอเว้าตรงๆ โป๊กๆ นี่แหละเนาะ ฉันก็บ่รู้ว่ามีคนคิดแบบฉันบ่ เจอแบบฉันบ่ จั่งซี้นะ เออ แต่ว่าเรื่องการเว้าการจาอิหยังน่ะ มันเป็นซิกเนเจอร์อยู่แล้วมั้ง เออ ก็บ่ได้เหมารวมทุก รพ. ดอกนะ เออ นั่นแหละ เฮ้อ สู เวลาลูกป่วยลูกไข้ลูกเจ็บนะ บ่อยากไปโรงพยาบาลเลยเด้ เว้าซื่อเถาะ เออ นั่นแหละ บ่รู้ว่ามีคนคิดแบบนี้บ่